อ่าสวัสดีครับ ตามที่สัญญากันว่า ผมจะมาเจอบุคคลที่เก่ง ยอดเยี่ยมคนหนึ่งนะอัลบั้มใหม่ล่าสุดเพลงใหม่ล่าสุดที่เจ๋งมาก เอ่อ เจริญ เจ้าของเพลงชัชชาตินะครับสวัสดีครับพี่เจริญสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค พี่เจริญไม่ใช่อย่างนี้นะนามสกุลผมอ่านยากพี่เปิดคือพี่ไม่เคยไปออก
ครับ
พี่หมายถึงว่าเนี่ยพี่เปิดเผยเปิดเผยกันครั้งแรกเลยว่านี่พี่เจริญพี่หล่อนะจริงๆแล้วหล่อพี่
ครับ โอ้ ครับผมครับ
เอออยู่แล้วไม่ไม่ไม่
ขอบคุณมากครับ
พี่พี่เจริญคือเรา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 รู้จักกันมานานพอสมควรนะฮะแล้วก็ พี่เป็นพี่ที่เยี่ยมมากตอนนี้ เอ่อผมถามหน่อยว่า นามสกุลพี่อ่ะพี่ช่วยอ่านผมจะพูดเองเมื่อกี้ผมพูดไม่ถูก
อ่าอ่านว่าวัดตรุจีกิจครับ
เจริญ
วัดตรุจีกิจ
โอเคโอเคโอเคนะครับพี่เจริญเจ้าของเพลงชัชชาติคุณลองไปหาฟังคุณลองฟังกันนะมันเยี่ยมผมจะบอกให้เลยนะคนนี้เนี่ยหัว create ถ้าคุณเคยฟังเพลง เอ่อ อย่า อืม
น้ำเอ่อน้ำแตกแยกทาง
น้ำน้ำแตกและแยกทางใช่ไหมพี่น้ำแตกและแยกทางคือผมจะเอ่ยไปแหละแต่ผมกลัวขอโทษนะครับถ้าเกิดนี่อะไรคือเราสบายสบายหมายถึงว่าเราคำพูดที่เราใช้นี่คือใช้กันสบายสบายในบ้านเราเราไม่ได้ว่าอันนี้หมายถึงว่าอ่ะน้ำแตกและแยกทางอีกเพลงหนึ่งที่ผมชอบเลยพี่
ใช่ครับ เบิกทวารหรือเปล่า
อ่าไม่ผมชอบเพลงเอ่อ
ฟันแล้วทิ้ง
ใช่ฟันแล้วทิ้งโคตรโคตรเจ๋งเลยฟันแล้วทิ้งโคตรเจ๋งเลย
ครับ ครับ
พี่เจริญเล่าเล่าให้ฟังนิดนึงทำไมชัชชาติ
ทำไมชัชชาติอะครับจริงๆต้องเอ่อขอ เล่าให้ฟังย้อนไป สักหน่อยนะครับ
อ่า
คือจริงๆเพลงชัชชาติอะครับผมไม่ได้แต่งณช่วงเวลานี้คือหมายถึงก็คือไม่ได้แต่งในปีนี้
อ๋อไม่ได้ไม่ไม่ได้กินกระไม่ได้ว่าเอ้ยกินกระแสมาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อิน อ๋อ อ่าก็ไม่ได้อินกับกระแสที่มีการเลือกตั้ง
อ่าอ่าอ่า
อ่าก็ที่ผ่านมานะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
จริงๆแล้วเพลงนี้ผมแต่งไว้เมื่อแปดปีที่แล้ว
แปดปีที่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
มันมันถูกมันมันมันเตะใจเตะใจไงพี่ถึงเขียนเพลงนี้มาเพลงนี้ดีมาก
ก็ จริงๆเอ่อผมจำได้เมื่อแปดปีที่แล้วครับก็คืออ่าก็คือผมก็ได้ยินว่าเรื่องราวของคุณชัชชาติ
อ่า
อ่าตอนที่อ่าที่ท่านเป็นรัฐมนตรีอ่าในตอนนั้นใช่ไหมครับ
ครับผม <laughs> ครับครับครับ
อ่าก็เออเราก็ตามข่าวเออเออเนี่ยท่านก็เป็นรัฐมนตรี อยู่อะไรแบบนี้เออเราก็เอ๊ะว่าคนนี้ก็น่าสนใจ
อ่า
อ่าอ่าก็
ครับผม
อ่าก็คือเราก็เออก็ดูแล้วเอ๊ะแบบเป็นบุคคลที่น่าสนใจคนหนึ่งอะนะอ่าอ่าอ่า
อ่าครับครับ
ก็แต่ว่าที่มันเกิดเป็นแรงบันดาลใจขึ้นมา จริงๆที่ว่าเอ้ย ต้องแต่งเพลงของคนนี้ละ เอ่อคือตอนนั้นมันมีภาพ ภาพหนึ่งอะครับก็ที่เขาแชร์กันในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียล
อ่าครับผมตอนนั้นใช่ใช่ใช่
ก็คือ อ่าก็คือ ถือถือถุงข้าวแกงอะครับอ่าอ่าที่นุ่งกางเกงขาสั้นแล้วก็ใส่
อ่า อ่าฮะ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 ครับผม
เออ ใส่เสื้อแล้วเดินเดินมาไอ้ภาพนั้นนะครับก็คือเป็นแรงบันดาลใจ
ครับครับครับ
ที่แบบ
ครับ ให้เขียนเพลงนี้เลย
เออ ใช่คือเขียนเลย
เขียนเพลงนี้เลย
ใช่ใช่ก็เริ่มเขียนเริ่มเริ่มเริ่มลงมือเขียนเลยอ่าอ่า
ครับผม เอ่อทุกท่านรู้ไหม พี่เจริญมีพรสวรรค์สองอย่างคือคำร้องและทำนองผมบอกได้เลยว่าผมเองนะผมเองนะบอกเลยว่าเพราะ ละเมียดละไมในการทำมากพี่เจริญผมรบกวนพี่เจริญโชว์สดๆสัก สัก
อ๋อเพลงหมายถึงเพลงชัชชาติเหรอใช่ครับ
ใช่โชว์เพลงสดเออโชว์เพลงชาติชาติสดๆให้ ให้ให้ ให้ดูกันหน่อย
อ๋อ ได้ได้ครับครับครับก็
โอเคนะครับเรามาฟังเพลงชัชชาติพี่เจริญเล่นสดๆให้ฟัง
ครับ
โอเค
จริงๆก็เป็นอ่าก็คือถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับก็ที่เอ่อคุณซูก็เชิญผมมา
อ่าฮะอ่าฮะยินดีพี่ยินดีครับยินดีครับ
อ่าอ่าก็คือมาพูดคุย กันก็คือตั้งแต่ปล่อยเพลงอ่า ชัชชาติไปนี่ครับก็คือถือว่านี่เป็นครั้งแรกอ่าแล้วก็อ่า
ผมจะบอกให้เลยว่า
ครับ
หลายๆคนบอกผมโทรหาผมว่า เพลงนี้แบบเยี่ยมยอดมากพี่โชว์สักที โอเค เรามาฟังเพลงนี้กันจากพี่เจริญสดๆชัชชาติเจริญ
ครับผมครับก็ลองฟังเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็เป็นแนวอะคูสติกนะครับครับผม ลองฟังกันดูนะครับ เขาได้มีฉายา แกร่งที่สุดในปัตตภี อดีตรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเขาขยันทำงานจนเข้าตา จนผู้คนพากันนิยม และเกิดกระแสขึ้นในสังคม ว่าชาติชาติ fever ชาชาครัดครัดครัดอาอา ชาชาครัดครัดครัดอาอา ชาชาครัดครัดครัดอาอาปั่นจักรยานใส่เสื้อเด เย่เย่เย่ ชาชาครัดครัดครัดอาอา ชาชาครัดครัดครัดอาอา ชาชาครัดครัดครัดอาอาปั่นจักรยานใส่เสื้อเด เขาหล่อลำบึกเป็นพระเอกหนัง ไอรอนแมนซูเปอร์แมน เขาบุกตะลุยไปทั่วทุกดินแดน จนไปถึงดวงอาทิตย์ดาวอังคารเขาเป็นอะไรได้มากกว่าที่เราคิด แม้อดีตก็ยังมีเกมช้าชา เขาคือผู้ชายที่ดึงถุงแล้วแกผู้มาสีบาทนี่แหละชาติชาติประเทศไทย ชาชาติครัดครัดครัดอาอา ชาชาติครัดครัดค อา ชาชารักรักรักอาอาปั่นจักรยานใส่เสื้อดี เย่เย่เย่ชาชารักรักรักอาอา ชาชารักรักรักอาอา ชาชารักรักรักอาอาปั่นจักรยานใส่เสื้อดี ชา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 ก็ขึ้นรถเมล์ชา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 ก็นั่งรถไฟ ชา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 ก็แฮปปี้ไปขึ้นรถไฟฟ้า ชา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 ก็ขึ้นรถเมล์ชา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 ก็นั่งรถไฟ ชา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 ไม่ได้อ่อนหัดรู้ไว้ ชาชารักอาอา ชาชารักอาอา ชาชารักอาอาปั่นจักรยานใส่เสื้อดี เย่เย่เย่ ชาชารักรักรักอาอา ชาชารักรักรักอาอา ชาชารักรักรักอาอาปั่นจักรยานใส่เสื้อดี เย่เย่เย่ชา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  ชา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  ชา อาอาปั่นจักรยานใส่เสื้อแดง
โอเค ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากมากขอบคุณพี่เจริญ เยี่ยมมาก หาซิงเกิลเพลงนี้ฟังนะผมบอกให้ทางช่อง YouTube นะครับ อยากร้องก็ร้องเพลง วันนี้พี่เจริญมาเป็นเกียรติของเราผมจะบอกให้เลยนะ ที่เจ๋งสุดคือพี่เจริญไม่เคยไปให้ใครเลยทั้งที่ ทุกคนอยากจะเจอนะ เราเป็นพิเศษมากสำหรับสิ่งนี้เลย พี่เจริญฝากหน่อยเดี๋ยวเอ่อเราจะ ก่อนจากกันไป
เอ่อก็ขอขอบคุณทางรายการนะครับที่เอ่อเชิญผมมา เอ่อก็พูดคุยกับซิงเกิลใหม่เพลงชัชชาติณวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่รับชม รายการนี้อยู่นะครับและสุดท้ายนี้ก็ขอฝากซิงเกิลล่าสุดของผมนะครับเพลงชัชชาติด้วยนะครับก็ลองเข้ามาฟังดูลองเข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับครับผมครับ
โอเค โอเค ถ้างั้นวันนี้เราลา เราลาพวกเพื่อนๆพี่พี่น้องแล้วก็ชาวอยากร้องก็ร้องเพลงกันตรงนี้นะพี่เจริญนะขอบคุณพี่เจริญมากขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ